แบบว่ามือเล็กนิดนึงนะมันก็จะใส่ลำบาก
อันเนี้ยพี่เอ๋จะไม่ซอยออกนะคะ
ขอแปรงพี่อีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะรวมกัน
ด้วยเหตุผลไม่ซอยออกเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เก็บงาน
ตอนที่เรา
ตอนตอนที่เราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะค่ะ
นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าคุณพอกับคุณอเล็กต้องดู
อ๋อไม่พี่ ต้องปล่อย
ลงช่อง
อ๋อได้ค่ะได้
ถ้าแนวนอนจะเดินช่อง YouTube ได้
อ๋อได้ค่ะ
ต้องเดินเข้าไปด้วยไหม ซูมเข้ามาตรงผมด้วยตรงช่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาทำทีกันเอาจำ
ไม่ต้อง เดินเดินเข้ามาก็ลง
กันเอาถือทีนะทำทำให้เขาทีเอา พี่ทำไม่เป็นเอา
ขอขอ
ไม่ทำให้ จับถ่ายอย่างเดียวแหละเรา กันจำไว้นะเทคนิคเดียวไปลงของเราบ้าง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้
ก็เดินมาบ้างแล้วก็เดินมุมนู้นมุมนี้ค่อย
เดินแล้วก็วิ่งตีลังกาอะไรแบบนี้ถ่ายแบบข้างบนข้างล่างอะไรแบบนี้ค่ะ
ๆก็เห็นช่างบ้างเห็นเส้นผมบ้าง
เดินบ้างวิ่งบ้างตีลังกาบ้างค่ะ
นี่ถึงขั้นตอนอะไรคะคุณปอขา
ตอนนี้ก็ลงน้ำยายืดดัดนะคะ
อ่า
ขั้นตอนในการ ยืดดัดดิจิตอลนะคะ
ผมจะสวยเลยใช่ไหมคะ
ผมสวยมากเลยค่ะของพ่อ
ใช การลงน้ำยาก็คือต้องเว้นโคนนิดนึง เว้นโคนประมาณเอ่อ หนึ่งเซนติเมตร
ได้แล้วค่ะ
เหมือนเฉพาะช่วงโคน
ใช่หนีบมาลงไว้แค่นี้ค่ะ
เนี่ย
สมมติถ้าเราเราหนีบถึงปลายอ่ะบางทีแบบ
ไม่ได้ม้วนไม่ไม่ไม่ได้ก็ไม่
คือคือม้วนแล้วมันจะไม่เป็นสปริง
ก็ไม่
อ๋
ค่ะ
ใช่
อ
มันจะไม่เป็นสปริง คุณอเล็กเข้าใจไหมคะว่าน้ำยาเมื่อเจอความร้อนการทำงานทุกอย่างมันไปตามขั้นตอนอยู่แล้วนะคะ
น้ำยา
ด้วยเหตุผลที่ว่าเราไปล็อกให้เป็นตัว L แล้วอะค่ะ เราจะมาบิดให้เขามาเป็น S อีกทีหนึ่ง
ไม่ไป
อืม
หรือว่า C อีกทีหนึ่ง มันค่อนข้างที่ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะคะ
เย่
ขอบคุณค่ะ
หลังการทำ ยืดโคนดัดปลายนะคะ ผลงานของช่างอเล็กกับช่างพอค่ะ สวยงามไหมคะสปริงเด้งๆเลย
โอเคเนาะ
ค่ะโอเค